สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องผีในโรงเรียนมาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ ห้าเรื่องด้วยกันนะคะ ฟังจบแล้วอาจจะไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวอีกเลยก็เป็นได้ เรื่องที่หนึ่ง ผีนักโทษกับเสียงโซ่ตรวน เป็นเรื่องราวของโรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดระนอง ที่นี่ในอดีตเคยใช้เป็นเรือนจำเก่ามาก่อน แม้ว่าทางโรงเรียนจะทำบุญมาหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังมีเหตุการณ์หลอนๆเกิดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ อย่างเช่นเรื่องนี้ มีนักเรียนหญิงคนหนึ่งไปเข้าห้องน้ำที่ชั้นเจ็ดของตึกอาคารเรียน เอ ขณะที่เธอกำลังใช้ห้องน้ำอยู่ ก็ได้ยินเสียงเหมือนโซ่ลากกับพื้นห้องน้ำไปมา เธอจึงได้ตะโกนถามออกไปว่าใคร ตอนนั้นก็คิดว่าคงเป็นแม่บ้านมาทำความสะอาดแน่ๆ ระหว่างที่เข้าห้องน้ำ เสียงนี้ก็ยังคงดังอยู่ตลอด จนกระทั่งเปิดประตูห้องน้ำ ภาพที่เห็นข้างหน้าคือ เงาดำรูปร่างคล้ายคนกำลังเดินลากโซ่ เป็นโซ่ตรวนแบบนักโทษ เดินตรงเข้ามาหา และเงานั้นก็เดินทะลุผ่านประตูห้องน้ำไป เธอร้องสุดเสียงแล้วก็วิ่งออกมาหาเพื่อนในห้องเรียน และเป็นลมล้มพับไปเลย เรื่องที่สอง ห้องนาฏศิลป์ที่ถูกปิดตาย เป็นเรื่องสยองของโรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง ที่มีห้องนาฏศิลป์ถูกปิดตาย โดยมีไม้หนาๆปิดเป็นรูปกากบาทเอาไว้เพื่อไม่ให้คนเข้าไปได้ แต่ยิ่งทำแบบนี้เด็กๆในโรงเรียนก็ยิ่งอยากรู้อยากเห็นมากว่าข้างในมีอะไรกันแน่ จนกระทั่งมีนักเรียนกลุ่มหนึ่ง พยายามไปงัดแงะ หาช่องเล็กๆระหว่างรูไม้เพื่อจะส่องดูว่าข้างในห้องมีอะไร ซึ่งมีนักเรียนคนหนึ่งในนั้น เห็นเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน พอมองดีๆก็ทำให้รู้ว่า สิ่งนั้นคือหัวโขน แต่ไม่ใช่หัวโขนธรรมดา เพราะหัวโขนนั้นเต็มไปด้วยเลือด ลอยไปลอยมาอยู่รอบๆห้อง ทำเอาคนที่เห็นขาแข็งวิ่งไม่ออก จะร้องก็ไม่มีแรง และด้วยความเฮี้ยนของห้องนาฏศิลป์นี้ ทำให้ไม่มีใครกล้าไปยุ่งอีกเลย ปัจจุบันโรงเรียนวัดแห่งนี้ก็ได้ถูกปิดตัวลงไปแล้วค่ะ สาม ห้องน้ำตรงทางสามแพร่ง โรงเรียนมัธยมชื่อดังใจกลางเมืองแถวสยาม มีเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อรุ่นสู่รุ่นว่า โรงยิมของโรงเรียนสร้างทับสุสานเก่า ซึ่งชั้นบนสุดของโรงยิมนี้ก็เคยมีเด็กขึ้นไปเล่นแล้วพลาดตกลงมาตาย ตั้งแต่นั้นมาชั้นบนสุดของโรงยิมก็ได้ปิดไปสักพัก และที่สยองกว่านั้นคือ เวลาไปเรียนพละที่ตึกนี้ หลายคนมักจะโดนผีอำ คือกำลังเรียนอยู่ แล้วก็ตัวแข็งขยับไม่ได้ ไม่รู้สึกตัวซะอย่างนั้น ส่วนอีกเรื่องสยองในโรงเรียนก็คือ ห้องน้ำในอาคารอเนกประสงค์นั้น สร้างตรงกับทางสามแพร่งพอดี มีนักเรียนหลายคนมักจะเจอเรื่องแปลกๆในห้องน้ำ เช่นกำลังก้มหน้าล้างมือ ก็รู้สึกว่ามีคนเดินผ่าน พอเงยหน้าขึ้นมากลับไม่มีใครเข้ามาในห้องน้ำ เป็นที่ฮือฮาจนเวลาจะไปเข้าห้องน้ำต้องชวนกันไปเป็นกลุ่ม เพราะทางสามแพร่งนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นทางผีผ่านนั่นเองค่ะ สี่ โรงเรียนสร้างทับที่ป่าช้าเก่า เรื่องราวของโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ที่ฝั่งธนบุรี ชื่อโรงเรียนมีทั้งหมดห้าพยางค์ ประวัติของโรงเรียนคือ ทางวัดมอบที่ดินให้สร้างเป็นโรงเรียน โดยที่เดิมเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน เรื่องสยองเกิดขึ้นที่อาคารสี่ชั้น บริเวณอาคารเคยเป็นโกดังมาก่อน คือเป็นสถานที่เก็บศพที่เสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม เรื่องเกิดขึ้นในวันประชุมคณะครูอาจารย์ของโรงเรียน ตอนนั้นเป็นเวลาหกโมงเย็น การประชุมยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ครูกำลังฟังสรุปการประชุมในช่วงสุดท้าย จู่ๆ ก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นในลำโพงห้องประชุม เป็นเสียงร้องไห้โหยหวน และก็มีเสียงคนพูดว่า โอ้ยเจ็บ ทางเจ้าหน้าที่โสตได้เช็คอุปกรณ์และก็ยืนยันว่า ไม่มีทางที่จะมีเสียงแทรกเข้ามาได้ เพราะบริเวณนั้นไม่มีใครมีไมค์ และไมค์ที่เปิดใช้ก็มีแค่ตัวเดียวเท่านั้น งานนี้ทำเอาคณะครูรีบจบการประชุมในทันที เพราะรู้กันอยู่แล้วว่าที่แห่งนี้เคยเป็นอะไรมาก่อน ห้า วิญญาณของรุ่นพี่ที่ถูกขัง เรื่องนี้ทั้งหลอนและทั้งน่าสงสาร เป็นเรื่องสยองที่รุ่นพี่มักจะเล่าให้รุ่นน้องฟังเสมอ ที่นี่เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดชื่อดังแห่งหนึ่ง มีอายุมากถึง หนึ่งร้อยสิบ ปี เรื่องมีอยู่ว่ามีนักเรียนชายกลุ่มหนึ่งต้องอยู่ทำรายงานให้เสร็จ ตอนนั้นเป็นเวลาสามทุ่มกว่า ซึ่งก็ถือว่าดึกมาก เพราะว่าโรงเรียนนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว ก่อนจะกลับบ้าน ป้อมได้ขอแวะเข้าห้องน้ำก่อน ซึ่งห้องน้ำที่อยู่ใกล้ที่สุดเป็นห้องน้ำหญิง ด้วยความที่โรงเรียนปิดไฟหมดแล้ว เขาก็เลยจำใจต้องเข้า ระหว่างที่เข้าห้องน้ำอยู่ ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องโหยหวนแบบทรมานมาก และตรงประตูห้องน้ำก็มีเสียงคนเอามือมาขูดขึ้นลงแบบขอความช่วยเหลือ ป้อมตกใจมาก เขาตะโกนเรียกเพื่อนที่ยืนอยู่หน้าห้องน้ำหลายครั้ง แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับ เขาจึงรีบตัดสินใจเปิดประตู แล้ววิ่งออกไปแบบไม่คิดชีวิต พอวิ่งออกมาได้ก็พบว่าเพื่อนอยู่ในห้องกันหมด ทุกคนยืนหน้าซีดและมีสีหน้าไม่ค่อยดี ไม่มีใครพูดอะไรเลยระหว่างเดินลงมาจากตึก จนกระทั่งออกมาจากโรงเรียนได้แล้ว เพื่อนคนหนึ่งก็ได้ขอโทษป้อมที่ทิ้งเขาเอาไว้ในห้องน้ำคนเดียว และเล่าให้ฟังว่าทุกคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังมาก จนไม่กล้าที่จะยืนรออยู่หน้าห้องน้ำ เช้าวันต่อมาป้อมเลยไปถามรุ่นพี่ที่จบไปแล้ว ได้ความมาว่า หลายปีก่อนมีรุ่นพี่คนหนึ่งมาทำงานค้างช่วงปิดเทอม แล้วเกิดปวดฉี่จึงขอไปห้องน้ำ ยามคิดว่าไม่มีเด็กในโรงเรียนแล้ว ก็เลยล็อกกุญแจห้องน้ำ ซึ่งช่วงนั้นเพิ่งเริ่มปิดเทอมได้ไม่กี่วัน ทางครอบครัวก็ตามหาตัวรุ่นพี่ ไปแจ้งความด้วยก็ยังหาไม่เจอ จนกระทั่งเปิดเทอม ยามไปเปิดประตูห้องน้ำ จึงพบศพรุ่นพี่คนนั้น นั่งติดอยู่กับประตูห้องน้ำ โดยมีรอยเล็บข่วนประตูเต็มไปหมด ซึ่งห้องน้ำนี้จะเป็นที่รู้กันดีในหมู่นักเรียนหญิงว่า อย่าเข้า โดยเฉพาะตอนกลางคืน ใครเดินผ่านจะต้องเจอดีตลอด จบเรื่องเล่าทั้งห้าโรงเรียนแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบและช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ